เมื่อวานมาฮิโตะดูบ้าๆนะ ไปหาซื้อของกินดีกว่า คนที่อยู่ข้างหน้านั้นคือใครอ่ะ เอ็งคือใครเนี่ย นายชื่อลูฟี่ใช่ไหม ใช่ และเอ็งรู้จักชื่อฉันได้ไง เคยได้ยินแถวแถวบ้านน่ะ แล้วเอ็งชื่ออะไร ชื่อยามาโตะ โอเค งั้นขอไปซื้อข้าวก่อน บ๊ายบาย มีคนที่ชื่อว่ายามาโตะแล้วก็มีมาฮิโตะด้วยเหรอ ตลกดี ถ้าพูดถึงมาฮิโตะ มาฮิโตะอยู่ไหนอ่ะ เอ๋เมื่อกี้ใครอ่ะ สีน้ำตาลมาเลย ฉันคือคาบิบาร่า โอเค ทำไมคาบิบาร่าตัวใหญ่แล้วก็อ้วนจัง ไม่รู้เหมือนกัน บ๊ายบายคาบิบาร่า กลับบ้านดีกว่า สวัสดีมาฮิโตะ บ๊ายบายลูฟี่ สวัสดีคาบิบาร่า สวัสดี มันเจ็บนะหัวหน้า ยามาโตะ งั้นก็โอเค แล้วไอ้ผู้ชายหัวเหลืองนั่นคือใครนั้น เขาน่าจะเป็นคนโรคจิต โอเค โอ้ไม่ คนโรคจิตเข้ามาใกล้ ย่า อย่ามาทับกันแบบนี้นะ โอ้ยเจ็บ ย่า ย่า หยุดเลยนะมาฮิโตะ เอ้ย ยามาโตะ ทำไมอ่ะ ก็เพราะว่าไอหัวเหลืองคนนั้นก็คือพวกพ้องของฉัน โอเค ลูฟี่รู้จักกับยามาโตะหรือว่าอะไรนี่ด้วยเหรอ ผู้หญิงผมสีขาวนี่นะ เคยเจอกันเฉยๆ